สวัสดีครับ สวัสดีผู้รักประชาธิปไตยทุกคนครับ ก็จริงๆผมยังอารมณ์ค้างกับการฟังดนตรีอยู่นะครับ ขึ้นมาก็จะประหม่าประหม่านิดนึง แต่เห็นอย่างหนึ่งนะครับ สิ่งที่เห็นอย่างหนึ่งคือ ถ้าวันนี้รัฐบาลไม่รู้ว่าต้องกระตุ้นเศรษฐกิจยังไง ก็ทำแบบนี้แหละ ปล่อยให้คนเล่นดนตรีซื้อของที่เป็นลูกค้ารายย่อยอย่างนี้นะครับ นี่เป็นไอเดียในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดี ถ้าเกิดรัฐบาลจะเอาไปใช้ ทีนี้ผมจะคุยอะไรกับพี่น้องประชาชนในวันนี้นะครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่าถ้าร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนผ่านการเห็นชอบของรัฐสภา แล้วประชาชนจะได้อะไรนะครับ คือผมต้องการที่จะตอบคำถามของบรรดาสสสวทั้งหลายที่พยายามที่จะบอกว่าการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยประชาชนไม่ได้อะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะตอบให้ชัดว่าประชาชนได้อะไรนะครับ ทีนี้ต้องเท้าความให้ทุกท่านฟังก่อนนะครับว่าในวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับ จะมีการพิจารณาพิจารณานะครับ ร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมด เจ็ด ฉบับนะครับ โดยหนึ่ง หนึ่งฉบับแรกนะครับ เป็นร่างของรัฐบาลนะครับ อีก ห้า ฉบับเป็นร่างรัฐธรรมนูญของพรรคฝ่ายค้าน และอีกหนึ่งฉบับเป็นร่างรัฐธรรมนูญของประชาชนที่พวกเราเข้าชื่อกันไปนะครับ ทีนี้เนื้อหาสาระของร่างรัฐธรรมนูญทั้ง เจ็ด ฉบับเนี่ยมันมีหลักการสำคัญสำคัญอยู่แค่สองข้อเท่านั้นเองครับ หลักการข้อแรกก็คือให้ยุติการสืบทอดอำนาจของคสช.นะครับ หลักการที่สองนะครับ หลักการที่สองก็คือให้มีการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มาจากประชาชนนะครับ นี่คือสองหลักการในเจ็ดร่างรัฐธรรมนูญนะครับ เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าร่างรัฐธรรมนูญของรัฐบาลนั้นมีแต่การจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่ไม่มีการยุติการสืบทอดอำนาจ แต่ร่างของพรรคฝ่ายค้านนะครับ มีทั้งหมด ห้า ฉบับเนี่ยมีการยุติการสืบทอดอำนาจ และให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ ส่วนร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเนี่ยนะครับ มีอยู่ร่างเดียว แต่เราเสนอเป็นแพ็กเกจนะครับ คือให้ยุติการสืบทอดอำนาจด้วย แล้วก็ให้มีการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยนะครับ ทีนี้ในวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ ก็มีข่าวแว่วมานะครับ มีข่าวแว่วมายังยืนยันไม่ได้ ข่าวแว่วมาก็คือจะมีการผ่านร่างรัฐธรรมนูญเพียงไม่กี่ฉบับ และร่างที่เขาจะไม่ผ่านก็คือร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน นี่คือเรื่องใหญ่นะครับ เขาจะผ่านแค่เฉพาะร่างของตัวเองและร่างของพรรคฝ่ายค้านบางฉบับแต่ไม่ผ่านร่างของประชาชนนี่คือข่าวที่แว่วมานะครับ ทีนี้ นะครับข่าวแว่วมาอีกเหมือนกันว่า เหตุผลของการไม่ผ่านร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่เสนอเข้าไปคืออะไร นะครับ ก็มีเหตุผลเหตุผลหนึ่งนะครับที่ได้ยินออกมาก็คือบอกว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่ไอลอเสนอหรือประชาชนเสนอเนี่ยเป็นร่างรัฐธรรมนูญที่มีต่างชาติอยู่เบื้องหลัง เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมจะตอบให้ทุกท่านฟังชัดๆและบอกให้บรรดาสสและสวฟังว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนั้นไม่ได้มีต่างชาติอยู่เบื้องหลังแต่คนที่อยู่เบื้องหลังก็คือประชาชนหนึ่งแสนคนที่ลงชื่อครับ นี่คือคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จที่แท้จริงว่าทำไมท่านถึงได้ไปเสนอร่างท่านถึงได้พิจารณาร่างในสภาเพราะมีประชาชนหนึ่งแสนคนเสนอชื่อเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นคุณอุไม่ว่าจะเป็นสว ท่านดูถูก ท่านดูถูกผมดูถูกองค์กรไอลอเราไม่ว่าแต่อย่าดูถูกประชาชนที่เข้าชื่อเสนอกฎหมาย ทีนี้นะครับทีนี้นะครับ แล้วในเนื้อหาสาระที่จะมีการพิจารณากันในวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด นี้นะครับผมขอเล่าให้ฟังว่ามันมีหลักการรายละเอียดอยู่นะครับถ้าท่านไปลงชื่อท่านคงจะทราบดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมจะไม่ลงรายละเอียดมากนะครับแต่ว่าทวนความจำให้ท่านฟังนะฮะ ในร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเนี่ย จะมีสิ่งที่เรียกว่าห้ายกเลิกห้าแก้ไขนะครับ ห้ายกเลิกได้แก่อะไรหนึ่ง ยกเลิกช่องทางนายกคนนอก สอง ยกเลิกบรรดา ประกาศคำสั่งการรับรองประกาศคำสั่งคสช.หรือการนิรโทษกรรมคสช.สาม ยกเลิกที่มาของผู้นำท้องถิ่นที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ยกเลิกที่สี่และห้าก็คือการยกเลิกกลไกและแผนปฏิรูปและแผนยุทธศาสตร์ชาติที่คสช.เป็นคนเขียนนะครับนี่คือห้ายกเลิก ส่วนห้าแก้ไขนะครับ แก้ไขอย่างแรกก็คือเราแก้ไขให้ที่มานายกต้องเป็นสส แก้ไขที่สองก็คือให้สวมาจากการเลือกตั้ง และแก้ไขที่สามนะครับ ก็คือการแก้ไขที่มาของบรรดาองค์กรอิสระให้ set zero นะครับแก้ไขที่สี่ ก็คือการแก้ไขให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ใช้แค่เสียงข้างมากของทั้งสองสภาก็แก้ไขได้หรือให้แก้ไขง่ายกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันและแก้ไขสุดท้ายนะครับ คือการแก้ไขให้มีการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยประชาชนโดยสสรที่มาจากการเลือกตั้ง ทีนี้ จากห้า ห้ายกเลิกห้าแก้ไขนะครับจะนำไปสู่อะไร ห้ายกเลิกห้าแก้ไขจะนำไปสู่อะไรนะครับก็จะนำไปสู่ไปสู่สี่สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ สิ่งแรกก็คือว่า หากร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนผ่านการเห็นชอบจากรัฐสภา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องพ้นจากตำแหน่งครับ ถามว่าทำไมถึงพ้นจากตำแหน่ง เพราะเราเสนอให้นายกต้องเป็นสส แต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ยอมลาออกจากตำแหน่งนายกชั่วคราวแล้วมาลงรับสมัครรับเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นคุณขาดสมบัติการเป็นนายกของประชาชนต้องถูกไล่ออก เมื่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนผ่านไม่ใช่แค่พลเอกประยุทธ์พ้นไปนะครับ บรรดา รัฐมนตรีนะครับที่เป็นโควต้าของคอสอชนะครับก็ต้องพ้นไปด้วยนะครับพลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์ท่านเตรียมเก็บกระเป๋าได้เลย นะครับ ทีนี้ ถ้าร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนผ่านพลเอกประยุทธ์ไปแล้วบรรดารัฐมนตรีที่เป็นโควต้าของคอสอชไปแล้วประชาชนได้อะไร ประชาชนก็จะได้นายกคนใหม่ที่มาจากคนที่เขาไปหาเสียงกับพี่น้องประชาชนก็เป็นนายกของประชาชนนั่นเอง นะครับ ทีนี้ ทีนี้หลายครั้งนะครับทีนี้ถ้า เราได้นายกประชาชนนะครับนายกที่มาจากการหาเสียงของประชาชนย้อนกลับไปในการเลือกตั้งปีสองห้าหกสองนะครับ ผมคิดว่าหนึ่งในนโยบายที่จะสำเร็จแน่นอนก็คือการปฏิรูปกองทัพ เพราะว่านะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูนะครับ มีอยู่อย่างน้อยสามพรรคการเมืองที่เสนอนโยบายยกเลิกเกณฑ์ทหารนะครับ พรรคแรกก็คือพรรคเพื่อไทย พรรคที่สองคือพรรคอนาคตใหม่ และพรรคที่สามคือพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งถ้ารวมเสียงกันในสภาเนี่ยนะครับก็จะผ่านร่างยกเลิกเกณฑ์ทหารแล้วกลับไปใช้ระบบสมัครใจได้ทันทีอันนี้เป็นตัวอย่างรูปธรรมที่ท่านจะได้แน่นอนจากร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนครับ ประเด็นที่สองนะครับประเด็นที่สองสิ่งที่ท่านอยากสิ่งที่ท่านจะได้อย่างที่สองนะครับอย่างแรกเราได้นายกของประชาชนนโยบายที่เขาไปหาเสียงไว้ต้องทำได้ในทันทีนะครับอย่างที่สองคือสวนะครับ ทุกวันนี้เรามีสวมาจากการสรรหาและคัดเลือกโดยคอสอช ซึ่ง ปรากฏการณ์หนึ่งที่ผมเห็นนะครับ ทุกวันนี้นะครับสวไม่ทำหน้าที่ตรวจสอบเลยนะครับ เราจะเห็นว่ามีแต่สสที่ตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนในขณะที่สวไม่ทำอะไรเลยสักอย่างทำอย่างเดียวครับปกป้องคอสอช ทำอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับถ้าร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนผ่านสวที่มาจากคสช.ต้องพ้นไปจากตำแหน่งและให้มีสวที่มาจากการเลือกตั้งทั้งหมดนะครับ นี่คือสิ่งที่สองที่ท่านจะได้จากร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ทีนี้ ในข้อที่สามนะครับ ในข้อที่สาม ถ้าเกิดร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนผ่านสิ่งที่ท่านจะได้อย่างที่สามก็คือการได้องค์กรอิสระที่มีเกียรติและศักดิ์ศรีและเป็นอิสระจริงๆไม่ใช่องค์กรอิสระแบบทุกวันนี้นะครับ เรามีองค์กรอิสระเริ่มต้นในปี สองห้าสี่ศูนย์ และบรรดาองค์กรอิสระก็มาจากสวที่มาจากการเลือกตั้ง แต่เวลาผ่านไปผ่านไป เกียรติและศักดิ์ศรีของบรรดาองค์กรอิสระก็ค่อยๆลดลงลดลงนะครับเพราะฉะนั้น เราจึงต้องเสนอร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนให้มีการ set zero บรรดาองค์กรอิสระแล้วหาใหม่แล้วให้สวที่มาจากการเลือกตั้งเป็นคนเลือกนะครับ เพราะฉะนั้นระบบตรวจสอบจะกลับมาทำงานอีกครั้งนะครับคราวนี้เราไม่ต้องกลัวว่าจะมีการยืมของกันแล้วก็ไม่ถูกเอาผิดนะครับไม่มีคำว่านิติประเพณีแน่นอนและที่สำคัญนะครับผมเชื่อว่าหลายคนคงคิดถึงองค์กรนี้คือคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน นะครับต่อไปถ้าทหารตำรวจมาฉีดน้ำก็จะมีองค์กรสิทธิ์มารับหน้าแทนประชาชนจะมีกสมมาทำหน้าที่ไม่ใช่เงียบเป็นเป่าสาแบบนี้ นี่คือสิ่งสามสามอย่างที่ท่านได้แล้วนะครับตอนนี้ท่านได้นายกของประชาชนท่านได้สวของประชาชนท่านได้องค์กรอิสระของประชาชน ทีนี้สิ่งสุดท้ายนะครับที่ท่านจะได้หากว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนผ่าน ก็คือรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ทีนี้วิธีการได้มาซึ่งร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่พวกเราไปลงชื่อกันเป็นยังไงนะครับ ผมย้ำอีกครั้งก็คือหนึ่ง เราให้ตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรซึ่งมาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างที่สอง ระบบเลือกตั้งนั้นให้ใช้ประเทศเป็นเขตเลือกตั้ง เล่าไปอาจจะซับซ้อนสักนิดนึงนะครับแต่มันมีเหตุผลว่าทำไมถึงต้องใช้ประเทศเป็นเขตเลือกตั้ง เพราะเราคำนึงว่าสสรต้องเป็นตัวแทนความฝันต้องเป็นตัวแทนผลประโยชน์ต้องเป็นตัวแทนทางอุดมการณ์ของคนทุกคนในประเทศนี้ เพราะฉะนั้น นะครับ สมมุติว่ามีคนบางคนเป็นคนกลุ่มน้อยในจังหวัดต่างๆแต่ถ้ารวมทั้งประเทศแล้วมีเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ประเทศเป็นเขตเลือกตั้งเนี่ยก็จะทำให้คนทุกคนเนี่ยสามารถเลือกตัวแทนของตัวเองเข้าไปได้เช่น สมมุติว่าท่านเผชิญหน้ากับปัญหาที่ดิน แต่ในจังหวัดของท่านเนี่ยท่านเป็นเพียงแค่คน กลุ่มน้อยของในจังหวัดนั้นๆนะครับถ้าใช้ระบบเลือกตั้งสสรแบบที่พรรครัฐบาลเสนอเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าใช้จังหวัดเป็นเขตเลือกตั้งถ้าท่านเป็นคนกลุ่มน้อยในจังหวัดนั้นท่านไม่สามารถเลือกตัวแทนได้ แต่ถ้าเกิดใช้ประเทศเป็นเขตเลือกตั้งท่านก็รวมเสียงจากทั้งประเทศแล้วส่งตัวแทนของตัวเองลงเลือกตั้งแล้วเราก็สามารถเลือกตัวแทนของเราเข้าไปเป็นสสรได้นะครับอันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงต้องใช้ประเทศเป็นเขตเลือกตั้ง ทีนี้นะครับ หลักการสำคัญอีกประการหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่เราเสนอไปก็คือ รัฐธรรมนูญต้องแก้ได้ทุกหมวดทุกมาตราครับ มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับที่จะต้องแก้ได้ทุกหมวดทุกมาตรา เพราะว่าเราต้องการรัฐธรรมนูญที่มีความยืดหยุ่นและเราต้องใช้ความรอบคอบเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องพิจารณาทุกมาตรา และถ้าท่านกังวลว่าการเปิดให้มีการแก้ไขหมวดหนึ่งหมวดสอง จะนำไปสู่การล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมก็อยากจะบอกตรงนี้ว่าถ้าท่านเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศไม่ต้องการล้มล้างท่านก็ไม่ต้องกังวลเพราะสสรมาจากการเลือกตั้งของคนทั้งประเทศอยู่แล้ว สิ่งที่ทำก็แค่ปฏิรูปทุกองคาพยพให้อยู่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยแค่นั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องมาสกัดกันตั้งแต่ต้นว่าไม่ให้แก้หมวดหนึ่งหมวดสอง และถ้าดูในประวัติศาสตร์การแก้ไขหมวดหนึ่งหมวดสองที่เกี่ยวกับพระราชอำนาจของสถาบันกษัตริย์ก็เกิดขึ้นมาโดยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากเรียนไปยังบรรดาสสสวว่าท่านไม่ต้องกังวลตัวแทนประชาชนจะเป็นคนตัดสินใจเองท่านไม่ต้องตัดสินใจให้ ทีนี้นะครับ สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดในวันนี้นะครับ ผมเล่าให้ท่านฟังแล้วว่าท่านจะได้อะไรบ้างนะครับเราจะได้นายกจากประชาชนได้สวของประชาชนได้องค์กรอิสระของประชาชนได้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชน สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดกับท่านก็คือว่าในวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด นี้ มีแนวโน้มสูงว่า เขาจะไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน เพราะฉะนั้นนะครับ ผมจะชวนทุกท่านร่วมกันส่งเสียงในวันนี้นะครับ ถ้าผมตะโกนว่า รัฐธรรมนูญต้องมาจากขอให้ท่านตะโกนว่าประชาชนนะครับพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ รัฐธรรมนูญต้องมาจาก รัฐธรรมนูญต้องมาจาก ถ้าผมตะโกนว่ารัฐสภาต้องรับร่างขอให้ท่านตะโกนว่าประชาชนนะครับพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ รัฐสภาต้องรับร่าง รัฐสภาต้องรับร่าง นี่ไม่ใช่การถอยคนละก้าวนะครับการรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนไม่ใช่การถอยคนละก้าวแต่เป็นการเดินก้าวเดียวกันก้าวไปข้างหน้าก้าวสู่ประชาธิปไตยครับ ผม เรายังมีเวลาอีกหลายวันนะครับ ที่จะต้องร่วมกันส่งเสียงให้รัฐสภาต้องรับร่างดัด ของประชาชนนะครับ และผมหวังว่าวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด นี้จะเป็นชัยชนะก้าวแรกของประชาชน ขอบคุณครับ